บทภาวนาห้องชั้นบน ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2021 หัวข้อ ทูตของพระคริสต์ พระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรม2โครินธ์ บทที่ 5 ข้อ 16 ถึงข้อ 21 เหตุฉะนั้น ตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้น ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่ กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์ มิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขา และทรงมอบเรื่องการคืนดีนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์ โดยที่พระเจ้าทรงร้องขอท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาป ให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าในทางของพระองค์ คำพยานชีวิต โดยคุณทอด ไดดริช วิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา บรรดาเอกอัครราชทูตที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลจะไปประจำการอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก ในฐานะตัวแทนของประเทศ ในฐานะโฆษกและทูตของรัฐบาลอื่น เอกอัครราชทูตมีอำนาจและถ่ายทอดนโยบายของประเทศของตนต่อประเทศอื่นๆ พระคริสต์ทรงเรียกสาวกของพระองค์ให้เป็นทูต เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ต่อหน้าทุกคน ในฐานะทูตของพระคริสต์ เราต้องสะท้อนความรัก พระเมตตา พระคุณ ความเห็นอกเห็นใจ ความปิติยินดี และความเอื้ออาทรของพระคริสต์ การเป็นตัวแทนของพระคริสต์ช่างเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ในฐานะเอกอัครราชทูตของพระคริสต์ เราได้รับมอบหมายให้แสดงพระลักษณะของพระคริสต์ต่อโลก สิ่งที่เราพูดและทำ และวิธีที่เราตอบสนองต่อผู้อื่น จะเป็นพยานที่เข้มแข็งต่ออาณาจักรของพระเจ้าที่พระคริสต์ทรงสำแดง อัครทูตเปาโลบอกกับเราทั้งหลายว่า เราได้รับการแต่งตั้งและยืนยันจากพระคริสต์ให้เป็นทูตของพระองค์ เราสามารถทำตามการทรงเรียกนี้ได้ เมื่อเป้าหมายชีวิตของเราพุ่งตรงไปยังความรักและการให้อภัยของพระคริสต์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของพระคริสต์เมื่ออยู่ในความรักของพระองค์ เป้าหมายคำอธิษฐานสำหรับข้าราชการทางการทูต คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดอภัยเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายล้มเหลวในการเป็นตัวแทนของพระองค์ โปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความรักนิรันดร์ของพระองค์ และโปรดประทานพระคุณในการตั้งใจเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน